วันนี้ครูจะมาสอนนะคะ วิธีการถามคนไข้นะคะ หรือผู้ป่วยที่มาพบแพทย์นะคะ ในกรณีที่เราเป็นหมอบ้างพยาบาลบ้าง หรืออาจจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ผู้ช่วยเหลือคนไข้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ
Hur kan jag hjälpa dig?
Hur kan jag hjälpa dig นะคะ ก็คือคุณมีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้างนะ Hur kan jag hjälpa dig นะคะ เป็นคำถามแบบคลาสสิกเลยเมื่อคนไข้มาหาเรานะคะ
Vilka besvär har du?
Vilka besvär har du ก็คือคุณมีอาการอย่างไรบ้าง คุณเจ็บป่วยตรงไหนบ้าง Besvär แปลว่ามีอาการนะ หรือรู้สึกแย่ รู้สึกป่วย หรือว่าความเจ็บป่วยที่เป็นสาเหตุของการที่ต้องมาพบแพทย์ในวันนี้นะคะ
Har du täppt i näsan?
Har du täppt i näsan? คุณมีอาการคัดจมูกหรือเปล่านะคะ
Har du nysningar?
Har du nysningar? คุณมีอาการจามหรือเปล่า
Har du ont i halsen?
Har du ont i halsen? นะคะ คุณมีอาการเจ็บคอหรือเปล่า
Har du feber eller feberkänsla?
Har du feber eller feberkänsla? คุณมีอาการเป็นไข้หรือว่ารู้สึกเหมือนจะเป็นไข้หรือเปล่า
Har du svårt att andas?
Har du svårt att andas? คุณมีความยากลำบากในการหายใจไหม
Får vi ta del av patientjournalen?
Får vi ta del av patientjournalen นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปดูบันทึกผู้ป่วยได้หรือไม่นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของคอร์สเรียนเตรียมความพร้อมภาษาสวีเดนทางการแพทย์นะคะ เป็นอะไรที่น่าเรียนมาก แล้วก็คำศัพท์นะคะทางการแพทย์เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นการแพทย์เชิงลึกด้วยนะคะ